สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ และก็นักเรียนทุกคนนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้ออนไลน์นะครับ การสอนออนไลน์เจอครูต้อมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์นะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ ต่อด้วยจากเรื่องที่แล้วนะครับ เรื่องนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับนะครับ ประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัยหรือการสถาปนากรุงสุโขทัยนะครับ ซึ่งมีความยาวนานมา700กว่าปี เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่เราต้องเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองสุโขทัยซึ่งเป็นการเริ่มต้นของกรุง นะครับกรุงสุโขทัยแล้วก็เริ่มต้นของ ประเทศไทยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าประเทศ จังหวัดสุโขทัยเนี่ยมีความเป็นมาหรือว่านะครับ อาณาจักรที่ตั้งอยู่ตรงไหนบริเวณตรงไหนคำขวัญแล้วก็ความหมายเราต้องเรียนรู้ตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นเกี่ยวกับนะครับการเรียนนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัยนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มนะครับ โดยตอนเหนือเป็นที่ราบที่สูงนะครับ มีความยาวทางทิศตะวันตกพื้นที่ภาคกลางเป็นที่ราบตอนใต้เป็นที่ราบสูงนะครับ มีแม่น้ำไหลผ่านจากเหนือลงใต้ โดยผ่านพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยสังสวรรคโลกศรีสำโรงเมืองสุโขทัยและอำเภอกงไกรลาศเป็นระยะทางประมาณ170 กิโลเมตร จังหวัดสุโขทัยเนี่ยมีภูเขาที่สูงสุดคือเขาหลวงนะครับทีนี้จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเป็นที่ตั้งอาณาจักรแรกของชนชาติไทยเมื่อ700กว่าปีมาแล้วคำว่าสุโขทัยเนี่ยมาจากสองคำคือสุขกับคำว่าอุทัยหมายความว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข รอยอดีตแห่งความรุ่งเรืองได้นะครับเห็นได้จากอุทยานประวัติศาสตร์นะครับสุโขทัยและศรีสัชนาลัยซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวไทยและต่างประเทศนะครับทีนี้ครูจะให้ดูว่านะครับคำขวัญของจังหวัดสุโขทัยมีว่าอย่างไรนะครับ คำขวัญจังหวัดสุโขทัยนะครับ มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการะแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดสุโขทัยนะครับนักเรียนจำให้ได้นะครับ แล้วก็ดูว่าความหมายเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือคำขวัญนะครับ วันนี้เราเรียนรู้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ เรียนรู้มารู้จักกับจังหวัดสุโขทัยก่อนนะครับ ว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ รู้ภูมิประเทศคำขวัญแล้วก็นะครับความรู้เกี่ยวกับจังหวัดสุโขทัยตอนนี้เริ่มต้นก่อนจะขึ้นอาณาจักรสุโขทัยความเป็นมานะครับ แค่นี้ก่อนวันนี้ครูต้อมไม่ให้ทำแบบฝึกหัดหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีงานให้ทำแต่มาศึกษาตรงนี้ก่อน แต่เวลาส่งงานอย่าลืมนะครับครูมีเซอร์ไพรส์ให้นักเรียนนะครับ ส่งคลิปเสียงบอกว่าผมเข้าเรียนครับ ชื่อว่าอะไรอยู่ชั้นไหน เช่น ผมชื่อเด็กชาย เอิร์ธอยู่ 4/5 ครับ มาเรียนครับแค่นี้เองครับ ชื่อเอิร์ธครับ อยู่ชั้นป .4/5 ครับ ส่งคลิปเสียงสั้นๆมาในนะครับ ในห้องเรียนนะครับครูจะเช็คชื่อแล้วก็ตรวจงานตามนั้นเลยครับ แค่นี้นะครับครูจะไม่ให้งานเลยนะครับ คลิปเสียงนะครับอย่าลืมนะครับโอเคครับ เจอกันนะครับ ส่งงานครูด้วยนะครับ คลิปเสียงนะครับ มาเรียนนะครับ เจอกันชั่วโมงหน้าเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัย วันนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ